เป็นโลชั่นหัวเชื้อนะคะ
อ๋ออุ๊ยอยากขึ้นอยากพานุ่ม
นี่เลย <laughs> แม่เอาอีก
ได้เมย์เดี๋ยวให้รอบ
ติดใจ
พี่เมย์ชอบ
สุดท้าย
เออ
มากตัวนี้
ผู้ใหญ่อันนี้เป็นมัลติวิตามินนะคะ
อันนี้ขายดีมากรอบก่อนที่เราขายขายดีมากพี่
ขายดีมากที่เราขาย 20 ออเดอร์
booster หรอ เล่าดิ
<laughs> ขายดีมาก คือบอกว่าใครก็แย่ง
อุ้ยทำไม คือเมย์รู้ไหมว่าเป็นของที่แบบว่าขายอยู่ในคลินิก
อืม
เออ
จากปกติราคา 590 เป็นหัวเชื้อ booster
เออคนท้องใช้ได้ไหม
เป็นหัวคนท้องใช้ได้เป็นหัวเชื้อ booster นะคะ
ได้ค่ะ
จาก 590 เหลือ
อืม
290 บาท
อืม
วันนี้เหลือ
โอ้ยกลิ่นเนาะกลิ่นดีเนาะ
290 บาทนะคะ
ศอกดำ
ของพี่เฟิร์นเหรอ
ไม่ใช่ค่ะมี
อืม
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เล่าดีเล่าเลยขอร้อง
เล่าตอนนี้ไม่ได้
เอาอะไรอีกอะ
เดี๋ยวค่อยเล่า
ทางมาคารับทางราชการ
นะคะ เป็นความลับของเราอันนี้นะคะเป็นกูมินะคะ เป็นมัลติวิตามินนะคะ whitening lotion นะคะ เป็นครีมหัวเชื้อนะคะ ต้องบอกเลยว่าดีกว่าการไปเลเซอร์
นางเร็วนะนางเห็นผลเร็วนะบอกแล้วนะ
หรือ ใช่เห็นผลเร็วเพราะว่าเป็นมัลติวิตามินนะคะ ตัวนี้นะคะ
เฮ้ยขายดีตะกร้าแตกด้วยนะ
ใช่ตะกร้าตัวเนี้ยแตกมากขายไป
อืม
40,000 กว่าชิ้นแล้วนะคะ
อืม
และที่สำคัญติดอันดับด้วย
แล้วให้ดูเนื้อครีม เนี่ย
ใช้ดีจริงค่ะ อุ้ยมีคนมา confirm แล้ว
อันนี้คือแบบว่าคนใช้เยอะ
หอม
ตัวนี้ตัวดัง อืม
แต่ส่วนใหญ่คนจะเรียกว่าครีมนารา
อ่า
ใช่ เหมือนนาราเคยมาที่นี่ด้วย
มาจากโมนี่ก็ เล่นปุ๊บสวยกับโมนี่
นะเอ้ยน่ารักน่าร
อ๋อที่มาขายไอ้ตัวนั้นปะ
ักมันเขาเข้ากันได้ด
ใช
อืม
ี
่ เขาบอกว่าหอมมากตัวนี้นะคะ เป็นครีมหัวเชื้อมัลติวิตามินนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวหนึ่งใช้ได้ประมาณ 2 เดือนนะคะ เพราะว่าใช้แค่นี้แค่นี้พอ
อืม
แค่นี้พอ เพราะว่ามันจะเป็นหัวเชื้อเข้มข้นแบบนี้ ทาแบบนี้
ซึมไวด้วยอะ
ผิวเธอยังออร่า
ใช่
กลิ่น
เนี่ยเธอ
ซึมไวใช้
หอมนะ
ขนาดทา
ทะลุบีบี
กับหน้าได้ด้วยน
ครีม
ไปเลย
ทะ
ะ
แม้คือวันนี้คือ
ดู
ซึมทะลุบีบี
ทุกอย่างลงตัว
ซึมทะลุ
ไปเลยอะ
หมดทุกอย่างลงตัวกันหมดเลยไม่มีอะไรออกมาเลยอ่ะ
ไปเลยนะคะ ไม่หลุดฉันบอกเลยว่า
ไม่หลุดสักอย่าง
บีบีก็ไม่รู้
BB ไม่หลุด BB ก็ไม่หลุดอันนี้ก็ซึมทะลุ
บีบีก็อยู่แน่นมาก
BB ไปเลยใคร
หอมมาก
อันนี้คือแบบว่าทำมาจากอะไรแบบ
ตัวเนี้ย
โคจรกับ
มันเป็นแบบ มันเป็นเมลานินเนี่ยเห็นไหม
TOA ป่ะ
มันมีทั้ง สารสกัดจากเยอรมันนะคะ
ทาตัวครับทาตัวนะ
แล้วก็ญี่ปุ่นเอ่ย อันนี้ประเทศอะไรนะ
มีเกาหลีด้วย อันนี้สวีเดนค่ะ
สวีเดน
อันแล้วก็สวีเดนนะคะ แล้วก็เกาหลี
สวีเดน ญี่ปุ่นเกาหลี
อันนี้เรา
ขอร้อง
เมย์อันนี้เราขายได้
แม่ปกติราคาเท่าไหร่
กี่บ้านเพราะว่า เราต้องเกทับผู้ใหญ่บ้าน
ปกติ 590
อ๋อ
ของพี่มาเท่าไหร่นะ
ค่ะ
20 บ้าน
เขาตัวดังอยู่แล้วเขาตัวดังอยู่แล้วตัวนี้เห็นตะกร้าแตกเมื่อกี้ทำกันบ้านมาดูรีวิวนะคะ
มา
ใช่ตะกร้าแตกมาก
ก็ เป็นเหมือน booster มัลติวิตามินนะคะ whitening lotion แล้วก็ซึมไวเผื่อใครอยากได้แบบตัว
ใช่
booster เนื้อครีมแน่นๆแต่ว่าแบบซึมไวเพิ่มความชุ่มชื้นก็ได้เลยนะคะ
อืม 290 อืม
คือถ้าใครอยากเห็นผลเร็ว อยากได้แบบว่าส่วนผสมที่เยอะๆแน่นๆนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเยอรมันเอยสวีเดนเอยหรือเกาหลีเอยนะคะ
ก็ คนท้องคนทานเอาแบบทาระหว่างท้อง
ควรทา ก็คือปกติเขาขายกันอยู่ 590 บาท แต่วันนี้เขาให้โปรมาขายอยู่ที่ 290 บาทนะคะ
อืม
ดังนั้นรีบจิ้มที่ตะกร้าเลยนะคะ อ่ะให้จิ้มแค่5นาทีดีกว่า
ใช่อ่ะ
เออ
มา
จับเวลา
มา
ให้จิ้มแค่
แล้วค่
จับเวลาให้ก่อน
5นาที
ะ
เฝ้าพี่น้องเฝ้าใครอยากได้มีได้ใต้เบิ้ง
ดีกว่า แต่คนที่ใช้อยู่แล้วสามารถซื้อซ้ำได้เลยนะคะ
แล้วเนื้อครีมมันหอมมากนะแบบดูดิ
หุยเธอมันเป็นหัวเชื้อเข้มข้น
หอมไม่ฉุน
ใครศอกดำๆนะไปทาศอกเลย
มากๆอุ้ยบางคนได้238บาท
อืม
โมเน่ไปนอนแล้วนะคะบางคนได้280บาทนะคะต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นมัลติวิตามินหัวเชื้อเข้มข้นนะคะของแบรนด์กูมิอุ๊ยผู้ใหญ่ขายได้71ออเดอร์แล้ว
เห็นไหมล่ะแม่เราทำได้นะ
เราทำได้แล้วเมย์เราทำได้แล้ว
เรามียอดนะแม่ อืม
74บ้านแล้วนะคะจาก590เหลือ290ราคาสูงเพราะว่าส่วนผสมมันเข้มข้น
แซก โซลับ ยังไม่ตื่น เอาไปมาดิ
ส่วนผสมมันเข้มข้นมากผสมโลชั่นได้นะคะผสมเซรั่มได้เพราะว่าอันนี้จริงๆแล้วมันเป็นหัวเชื้อเข้มข้นนะคะเป็นมัลติวิตามินนะคะไม่ว่าจะเป็น เมลานิน ลดรอยแผลเป็นด้วย
ใช่ยับยั้งเมลานินผิวใสเร็วใน7
ลดรอยแผลเป็นด้วยนะคะ
วันผิวนุ่มลื่นชุ่มชื้นลดรอยแผลเป็นรูขุมขนเล็กผิวเด้งฉ่ำวาวสุขภาพดี
เออ
เพราะว่าเขาการันตีจากเยอรมนีและสวีเดนและ Korea ด้วยนะครับ
ใช
แต่อันนี้พี่เฟิร์นก็พ่กไว้ใช้นะ แต่เฟิร์นทาหน้า
อุ้ยได้เหรอ
ฮะ
เฟิร์นชอบ
คิวทาหน้าได้
ได้เหรอ
ได้แต่ว่ามันชอบเฟิร์นชอบตรงที่ว่า
ทาหน้าได้ทาผิวได้
ทาหน้าได้ด้วย
มันเข้มข้นมากนะตัวเนี้ย
ใช่ไม่ตกเลยนะเนี่ย
มันเข้มข้นมากบัว
บัว เข้มข้นจนแบบไม่ตก
ใช่แล้วมันเป็นหัวเชื้อที่เข้มข้นมากๆนะคะที่สำคัญเฟิร์นชอบตรงที่ว่ามันเป็นมัลติวิตามิน
โจซี่
ใช่ทุกคนจะบอกว่าอันเนี้ยกดได้
โจซี่จะตื่นมาพร้อมรับอีกงานแล้วน
โอ้โ
เลยนะตัวนี้เป็นหัว
ตอน
ะ
เชื้อเข้มข้น
นี้เ
ห
เนาะ
ราผัดงานกันนะคะ
ใช่
สวัสดีค่
ผัดกัน
แต่เรา
ะ
ทำงานนะคะ
ต้องไปซีเจละจ้า
ตอนแรกก็คือโซซี่ไปนอนแล้วตอนนี้โมเน่ไปนอนโซซี่ก็กลับมาทำงานนะคะ
ตื่น คนละกะกันใช่ไหมลูก
แล้วตัวนี้หอมมากเลยนะทุกคน
เอ้านี่คือมาอีกแล้วเหรอหรืออันใหม่
กลิ่นหอมมากเลยนะคะสำหรับอันนี้
ทุกคนดูเนื้อครีมนะคะเข้มข้นมากๆ
อันเดิมที่อยู่หน้าบ้าน
เข้มข้นมากๆนะคะแล้วก็เราจะให้กดแค่ 5 นาทีในโปรโมชั่น 290บาท
ไม่เอาไม่แกะลูกมันเพิ่งแกะอันนี้ไป 1 ชั่วโมงที่แล้วลูกแต่เอาไปเล่นตัวต่อแม่ก็
ใช่ตอนนี้เหลือ3 นาทีแล้วนะคะ
อันนี้ไว้
290 บาทส่งฟรีไหมแม่
ส่งฟรีทุกบ้าน
ส่งฟรี กูมิส่งฟรีนะครับผม ใครไม่มีแต่กูมีนะครับ
ใครไม่มีแต่กูมี
ใครไม่มีแต่กูมีนะครับ
ใครไม่มีแต่กูมีนะคะได้280ทุกคนรีบจิ้มที่ตะกร้าเลยนะคะเพราะวันนี้ส่งฟรีแล้วก็เป็นหัวเชื้อเข้มข้นเป็นมัลติวิตามินมีส่วนใครมีรอยแผลเป็นแต่ยังไม่เคยเห็นครีมตัวไหนที่มีรอยแผลเป็นแล้ว
อืม อืม ครับ
อืม
ทาได้แต่ตัวนี้เขาเคลมมาว่าสำหรับคนที่มีรอยแผลเป็นด้วยนะคะใครที่
อืม
ใช่
มีรอยแผลเป็นเอ่ย
จากสวีเดนนะ
ตอนนี้กี่ฮอตแล้วนะ
เชียบูเตอร์
ตอนนี้นะคะทุกคนไปแล้ว
พรีเมียมจากสวีเดน 290
100บ้าน
แม่ข้างกล่องเขาขายเท่าไหร่นะ
ผู้ใหญ่เราขายได้ 100บ้านแล้ว
ข้างกล่องเขาขายเท่าไหร่นะ
8,300ออเดอร์
590ไหมค่ากล่อง
ฮะ แสดงว่ามันได้ 300 ออเดอร์
เลิศเดี๋ยวเราปิดด้วยน้ำยาประพานุ่ม
โอเคเราจะ
อืม
ได
ทำแคมเปญ้หมื่นเหรอ
ใช่หมื่นบ้านรู้เรื่อง
โอเค เนี่ยนะคะทุกคนดูหัวเชื้อเข้มข้นนะคะเข้มข้นมากๆนะคะตัวนี้ทาผิวตัวได้ผิวหน้าได้พี่เฟิร์นใช้ผิวหน้านะคะเฟิร์นใช้ตัวนี้ที่ผิวหน้าแต่ว่าอยากให้แนะนำผิวตัวมากกว่าเพราะว่ามันเป็นหัวเชื้อมัลติวิตามินนะคะตัวเนี้ย ดังมากขายดีมากนะคะ ขายไป 40,000 กว่ากระปุกแล้วนะคะ
คือเพิ่งเปิดตัวนะแม่เพิ่งเปิดตัวไปนะ
ตอนนี้เพิ่งเปิดตัว เพิ่งเปิดตัว
เพิ่งเปิดตัวไปแต่ว่าตะกร้าแตกมากเดือนกว่าๆพี่เกด
เดือนกว่าๆก็ตั้งแต่เจนนี่
ใช่
แล้วก็มาผู้ใหญ่บ้าน
อืมโอ้
แล้วก็มาน้องเมย์
อืม เดือนกว่าๆแล้วตะกร้าแตกหนักมาก
อยากเห็นโมจะ
อืม
ให้โมเน่นอน
เห็นยังไงเนาะ
โมนี่หลับไปแล
ก่อนให้ 2 ชั่วโมงก็ได้เดี๋ยวเขาต้อง
้ว
อืม
sleep 2 ชั่วโมงไลฟ์งานเย็นอีกจ้ะ
นอนกลางวัน อืม เขามีงานเขารับงานเยอะนะวันนี้เนาะ
รับงานเยอะกว่าผู้ใหญ่บ้านอีกนะ
เดี๋ยวต้องไปซีเจ อีก
รับงานเยอะกว่าผู้ใหญ่บ้านอีกนะ
เขาวันนี้
รออืมเด็กสู้ชีวิต
อืม
นี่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 นะคะ
ของจริง
ใช่ตอนนี้เหลือ1
อ่ะ
นาทีนะคะทุก
เหลือตอนนี้ให้
มา
คน
กดอีกแค่1 นาทีเท่านั้นนะคะ
พี่น้องเนื้อที่ฝากกดเลยครับพี่น้องรีบกดเลยนะครับผมกูมินะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าผู้ใดผิวเนาะผิวแบบอยากบูดผิวเร่งด่วนพี่น้องศอกพวกรอยแผลเป็น คนท้องแบบลายๆก็ควรลองใช้ดูแต่ว่าตัวเนี้ยคือบอกเลยว่านี่ไงข้างๆธงชาติประเทศอะไรครับเยอรมนีเกาหลี
คือส่วนผสมเขาแน่นมากๆนะคะ
สวีเดน ใช่
ส่วนผสมเขาแน่นมากๆ
ราคาตามคุณภาพเลย
ใช่
ไม่ต้องตกใจนะเอ้าเมื่อกี้ไป98อันนึง89อันนึง99อันนี้290
คนรีวิวเยอะมาก
เออ
เพราะอันนี้คือเขาอัดแน่นไว้ด้วยคุณประโยชน์มันก็เลยเป็นราคานี้นะครับพี่น้องราคาคือบอกว่า บริแพงคุณภาพ
อืม
คุณภาพลดราคา
ไม่ราคาบางคนอาจจะมองว่าสูง
อืม
แต่จริง ๆ แล้วมันดี
ใช่ไง
มันคุ้ม
ใช
เพราะว่ามันเปิดมา
่
ใครซื้อให้โซโซ
ด้วย 98 89เขามาเจอ290เขาเออมันแพงจังไม่ได้แพงนะคนถ้าเกิด
ใช่
ไม่ใช่นะ
ลองดูกับคุณภาพที่มัน
คุณภาพที่มัน
ที่ใส่เข้ามาน่ะคือมันตามราคาเลย
เปลี่ยนเพื่อ
ใส่คุณภาพตามราคาเลยคือแบบแน่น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 
เปลี่ยนเพื่อดกแม่ใคร
หัวเชื้อบำรุงผิวเข้มข้น มันเข้มข้น ใครที่กลัวขาวดูอย่าใช้นะอันนี้คือบอกก่อน
เขาบอกขอกำลังใจหน่อยสู้ๆนะคะ
ให้มากง่ายมาก
10วิสุดท้ายนะคะ
หัวเชื้อบำรุงผิวเข้มข้นสุด
10 วิสุดท้ายแล้วนะคะ
ใช
เดี๋ยวเราจะมาปิดกันที่
่ น้ำยา
ๆน้ำยา
EM
ตัว
ขอ
เพราะ
นี้แม่เม
ปิดหมื่น
ว่าน้องเมย์
ย์ชอบ
บ้านปิดหมื่น
อยากปิดเพราะว่าน้องเม
EM
บ้าน
ย์อยากปิด
ใครไปที่ไหนก็เป็นขวัญใจของคนไลฟ์สดขายของ
นะคะ ใช่คือ
เออเออตอนนี้
เมย์รู้ไหมว่าทุกไลฟ์คนขอหมด แต่ว่าเมื่อวานไปไลฟ์พี่กันพลาด
อืม เอามา
หมด
มีค่าส่ง
อ้าว
เอา
เมื่อวานไปไลฟ์พี่กันมีค่าส่ง
น้องแบมจับ 11 นาทีเลยให้กด10 นาทีเลยป่ะไม่อั้นได้ป่ะ
ไม่อั้น
ไม่อั้น10 นาที
โอเ
มีค่าส่ง
มา
ค
134 บาทเท่ากับค่าน้ำยา
อืม
แต่วันเนี้ย เฟิร์นอ่ะไม่ได้นอนทั้งคืนเลยเพราะว่า
เปิดนาที
ขอ ไม่มีค่าส่ง
10 ห่อ10 ห่อ10 ห่อ 199เดี๋ยวเปิดให้รอบสุดท้าย
10 ห่อ 199บาท
มา
อันนี้อยากให้ซื้อไปเพราะว่ามันสนุกดี
เออใช่ มันสนุกดี ทุกคน 10 ห่อนะคะ
แม่เมย์ชอบมาก
มันถ
มันอูอกแบบรัวๆรัวๆ
ก มันหอมเออแล้วก็เดี๋ยว
อันนี้เป็น all in one น้ำยาซักผ้า
คือถ้าไม่ได้มีงานอื่นก็จะนั่งยาวๆอยู่แต่ว่า
พร้อมปรับผ้านุ่ม ใช่เพราะว่ามีไป
อืม
โมเน่อยู่นะโมเน่หลับนะคะ โมเน่มีออกอีเวนต์นะคะ
เปิดนาทีให้ชีหน่อย
อ่ะให้กดแค่ 10 นาทีนะคะ
ใช่เริ่มจับเวลาแล้วนะคะ
อ่ะ
เอายังตะกร้าขึ้นยัง
ช่วยปักตะกร้าให้หน่อยนะคะ
มาตะกร้ามาแล้ว
ซักผ้าขาวเหมาะไหมคะ
ซักผ้าขาวเหมาะแต่ซักผ้าขาวให้แช่ทิ้งไว้อ่ะทุกคนค่ะ
อืม
ตัวน้ำยาซักผ้า EM นะคะ
ใครไม่เคยใช้800แบบหนึ่งลังมี10
800 ml
ห่อ199น้องแบมดูหน่อยมีถูกกว่านี้ป้ามีส่งฟรีไหม10 นาทีแล้ว
แล้วแบรนด์นี้คือบอกว่าเขาบอกเลยว่าพัฒนาด้วยเทคโนโลยีปรุงน้ำหอมระดับโลก
วันนี้
อืม
อืม ย่อยสลายทางชีวภาพได้ถึง 90% นะครับผม และใช้ส่วนผสมเป็นมิตรต่อโลกด้วยนะครับ
เออหอมเอาไปง่ายๆคือซักแล้วหอมมาก
น้ำยาซักผ้า EM
คือปกติแล้วเราขายอยู่
ขึ้นเลยใช่ไหม มา
ขึ้นแล้วค่ะตะกร้ามาแล้ว
390 ปกติเราขายอยู่ 390 นะคะวันนี้ทุกคนจะได้ในราคาแค่ห่อละ
10
19 บาท
ตอนนี้บางคนยังได้ส่งฟรีอยู่นะ
ห่อได้สั่งได้ไหมห่อเดียว
เสียค่าส่งเหรอ ไม่น่าเสียนะ
ห่อเดียวเอาไปทำไมเสียค่าส่งก็100แล้วห่อ
เดียว
ไม่บางคน
เดียวคือจะ 100แล้ว
แบบว่าแบบอยากลองสั่งห่อเดียวอย่างเงี้ย
ได้แกก็ซื้อไป100แล้วชาวบ้านได้10ห่อ199
ไม่ ส่งฟรีนะคะนาถามให้หน่อยว่าส่งฟรียังมีอยู่ไหม
เออ เออ
ยังขึ้นอยู่ค่ะน่าจะเป็นบางช่อง
อ๋อ ยังมีส่งฟรีอยู่นะคะ
เนี่ยช่องหนูยังขึ้นอยู่
ยังส่งฟรีอยู่นะครับ
เก็บคูปองได้เลยค่ะ
199ได้10ห่อ
เอออ่ะใครกดไม่ทันตอนนี้ 9,500 คน
199 ได้ 10
น่า
ใคร
อืม
จะได้บางช่องอ่ะเจ๊
กดไม่ทันไลฟ์ที่แล้ว
อืม
มันไม่ได้จริงๆทุก
อะไรนะ
น่าจะได้บางช่อง
คนอยากให้ลอง
กดไปอีกแล้วเหรอ
หนึ่งถุง 800 ml นะคะทุกคนได้ถุงใหญ่เลย
แล้วพี่บอลแพ็คยังไงเนี่ย
มีคนแพ็คค่ะ
มีคนแพ็คก็ bubble ไป
กี่ ร้อยคนแม่
ก็ bubble ไปเหรอ
อืม
ใช่อะมีตอนนี้คือเราปรับการส่งใหม่ทั้งหมด
อืม
เออ
เนี่ยเขาบอกว่าส่งฟรีมีอยู่ค่ะ
ปรับการส่งใหม่ทั้งหมด
เพราะว่ามันเหมือนเป็นน้ำอะ
ทุกคน
ยังส่งฟรีอยู่นะครับ
199ได้กี่ถุงคะ
10ถุ
10 ถุงถุงละ800
ง 10
ml ลูกค้า
ใช่
เราจะปิดกันที่แค่10 นาทีนะ เพราะว่าน้องๆมีงานต่อ
เออ
อืม
นะคะ เราจะไม่ อะไรแล้วเราจะให้แค่นี้นะคะ ดังนั้นทุกคนส่งฟรี ตอนนี้ยังมีส่งฟรีอยู่นะคะ ทุกคนได้ไปใน10 ถุงนะคะ บางคนได้แค่179 บาท
มีคนได้ 169ด้วย
อุ้ย
โอ้
ตอนนี้ 8,500 บ้านแล้ว
มา
ถ้าใครได้ 169คือตกถุงละ16 บาท
6 บาท
อืม
ใช่
ตกถุงละ16 บาทนะคะ
ครับ
ตอนนี้จะ 9,000 บ้านแล้วนะคะทุกคน
199 บาทกดตะกร้าเลยนะครับ
159 ส่งฟรี
อืม ฮะ
มีคนได้159ส่งฟรีด้วย
200 ก็ยังถูกอยู่นะคะ 200ก็ยังถูก
159 เวอร์มาก
เพราะ 10ถุงนะถุงละ800
อยู่
ml นะทุกคนแล้วก็หอมมากหอมจริงๆไม่เชื่อว่า100คนได้ลง100คนชอบ
อืม คือแบบแม่บ้านคนไหนแบบกำลังตามหาอยู่
3 in 1 เลย
อันนี้คือราคาถูก
มีบางคนเข้าใจว่าถุงเดียว
ส่งไว บ้
ไม่ใช่
199
ไม่ใช่10 ถุงก็พี่ก็อยากให้ย้ำเหมือนกันว่า10
า
ใช่
ถุง
เดี๋ยวย้ำให้นะคะ
อ่ะแม่มา
วันนี้ที่ทุกคนเห็นว่า199คือทุกคนได้ไป1ลัง 10ถุงนะคะ
อืม อืม
ทุกคนได้ไป
ที่หลังต้องลังมาด้วย
เอามาแล้ว
เอามา
เอาเหรอ
มีลัง
โอ้ลังหนึ่ง10 ถุงแก7นาที
มา
ใส่ลังใส่ลัง
มาใส่ลังก่อนเดี๋ยวเขาไม่เข้าใจ
อีกแค่7นาทีนะคะ ทุกคนได้ไปหมดนี้นะคะไม่ใช่1 ถุง
อีก 600 โปรค่ะอีก600 โปรนะ
ไม่ได้แค่นี้นะ ได้หมดนี่เลย10ถุง เราจะห่อไปให้อย่างดีนะคะ ถ้าสมมติมันแตกก็แตกอยู่ในถุง
เอ๊ะ ปลอดภัยนะแม่
เขาถามว่าหอมแบบไหนคะ
ปลอดภัยนะ
หอม English Pear นะคะ น้ำหอมแบบ อังกฤษหน่อยๆอะค่ะ นี่
ซักเครื่องได้ค่ะ
ส่วนอย่างนี้เลยเนาะ
ซักเครื่องได้ซักมือได้ ใช่ส่งแบบนี้เลย
นี่ก็คือ10
10 เลย
นี่ทุกคนได้หมดนี่แบบนี้
แบบนี้เลย
ทุกคนได้หมดนี่นะคะในราคา
ซักได้เป็นหลายเดือนอะ
199นะคะ
ได้หมดนี่
อีกแค่7นาที ให้กดอีกแค่7นาที่นะคะ
ใช
กดได้ไม่เกินบ้านละ2ลัง
ประมาณ600โปรอ่ะได้อยู่หมื่นบ้านแล้ว
แม่เขาไม่เชื่อเพราะอะไรมัน
รอ
เออจะหมื่นบ้านแล้วทุก
ทุก
โอ
คน
คน
้
อ๋อขายได้ไม่มันขายได้อีกพันเดียว
อ๋อ
แต่ตอนนี้เหลือได้ 700
ไม่เกิน 1,000อ่ะโอเคไม่เกินพันบ้าน
อ๋อ ลังนี้199 บาทครับใครมือไวกดก่อนเลยใครมือไวกดเร็ว
ทั้งหมดนี่ถุงละ
หมดนี้
ๆ
800 ml
ใช่
จุกๆใช่ฉันหลายคนเข้าใจ
ไม่ใช่อันเดียว199นะ ถ้า มันจะรวยไปอย่างนั้นมันจะรวยไปมันจะรวยเกินไปถ้าร้อยอันเดียว
ใช่
199อ่ะอันนี้หมดลังอ่ะ
อีก6 นาที
199 บาท
เขาบอกว่าหอมค่ะฟองเยอะ
ลูกค้า
อืม
เดี๋ยวหมดจะมาอุดหนุนใหม
ใช่
่
โอ้จริงๆ
ฟองเยอะ
ตุนเลย
รีบอุดหนุนรีบตุนเลย
คือถ้าเกิดคิดเยอะไม่ได้ใช้นะ
คิด
อืม
บอกไว้ก่อน
ยังไม่ได้ถ่าย
เพราะแบรนด์นี้เขาเชิดอยู่แล้วเขาขายดี
จริงเชื่อจริง
เขาเชิดอยู่แล้ว
รอบที่แล้วพี่ขอต่อ20วิก็ไม่ให้กด
เนี่ยมีอะไรบอกไม่เกินพันห่อนะคะให้ขาย
ไม่ให้กด
แบรนด์อื่นเขาอยากขายจะตายอันนี้คืออะไรพอแล้วพันห่อพอแล้ว
เมื่อ10วิก็ไม่ให้กดรอบที่
ใช่
ไลน์นี้ได้เยอะกว่าเพื่อนเลยเนาะเจเนาะปกติ 200
แล้ว เออ
อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วนะคะทุกคนเป็น
จะ
2 in 1 ไป
หอมแล้วหอมติด
ไม่
เลย
เสื้อผ้าแล้ว
ต้องใส่แล้วคือจบที่ห่อเดียวเลย
ใช่
อีก 6 นาที
จบที่ถุงเดียวเลยนะครับพี่น้อง
6 นาทีสุดท้ายนะคะ
6 นาทีจริงๆ
ใช้อยู่ดีมากๆเลยค่ะสั่งแล้วค่ะ
สั่งคนละ2ลัง
199ได้1ถุงแล้วครับ
10ถุง199 10ถุงเนี่ยตอนแรกเราไม่ได้บอกเลยคนก็สับสนนึกว่าห่อเดียว
เจ้าไปแสมากจะเขาบอกคือบอกฟังข่อยเบา
เอาว่าวอีกรอบ
เจ
199 199ยกลัง 10 ยกลัง 10 ถุง
เดี๋ยวบอกเขาหน่อยว่าไม่โดนยกเลิกแล้ว
ไม่ยกเลิกแล้วนะคะไม่ยกเลิกแล้วอันนี้ก็คือขายตามสต็อกค่ะขายตามที่สต็อกมีใครสั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้
อีก5 นาทีนะครับอีก5นาทีเด้อ
สั่งวันนี้
จะหมื่นบ้านแล้วนะ
สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้เขาบอกว่าชอบมากๆโปรนี้
เขาบอกว่าหอมติดผ้าดีมาก
ไม่ร้อนเลยเนาะ
ใช่
ทุกคน199ก็คือได้10ถุงได้หมดนี่ได้1ลังนะคะ
ไม่ใช่อันเดียวนะ
ไม่ใช่อันเดียวนะได้ 10ถุงทั้งลังตอนนี้ให้เวลาอีกแค่5นาทีนะคะในการกดให้เวลาอีกแค่5นาทีใน
ได้10ถุงนะ
แต่ละคนสั่ง2ลังอ่ะ
การกด 10ถุงราคา 199 ถูกต้องค่ะ2ลัง4ลัง
2 ลัง4ลังกันเยอะมาก
รวย
เลยเหรอ
ใช่ลูกค้าบอกวันนี้กด4ลังค่ะ2ลังวันนี้กลับมา
เราจะ
อุ้ย
อีก 500บ้าน
ตุน
อีก 500
ค่ะ
กดเร็ววัด
บ้านอีก 500บ้านหมื่นเลยเหรอ
แจ้ง
ใช่
อีก 500บ้านครบหมื่น
เขากดกันไปหลายลัง
รีบไหมไปยัง
บ้านนะคะ
มากออเดอร์
ฮะ
มโนเลยทุกคนรีบกดใน
หนึ่ง
เนี่ยคนได้
กดคลิปเลย
20
175
มาสายเองเนาะ
อยู่นี่ห่างจากสนามบิน
ไม่ฉันเช็คไว้ให้แล้วว่าสนามบินกับที่นี่ใกล้กัน
25 กิโล
ครึ่ง แป๊บเดียว
เหลืออีก600บ้านค่ะ
30 นาที40 นาที
เหลืออีก 600บ้านนะคะทุกคนจิ้มค่ะ
จิ้มมาเลย
หมดเวลานี้ก็คือลงเลย
4 นาทีนะคะ
ไม่ทัน
เหลืออีก4นาทีค่ะอีก4นาทีก็คือ1ลัง 199 1
เครื่องออกบ่าย
ไม่ทัน
ลัง 199บางคนได้ถูกกว่า199นะคะ
ก็มันต้องไปเช็คอินก่อน 90
ถุงละ 800 ml นะทุกคนคือถุงใหญ่มากวัน
เรียกขึ้นเครื่อง เรียกขึ้นเครื่อง
โอเคเลือก
นี้คือคุ้มมาก
อ๋อ
ขึ้นเครื่องบ่าย 3 ตกค่ะ
แค่เกตเปิดใช่ไหม
ตกแล้ว
แม่
บินกี่โมง
มีปลายทางค่ะมีปลายทางค่ะส่งฟรีตลอด
บุรีรัมย์นะ
อย่างชิล
ค่ะ
เขาบอก2ลังตกลังละ 169 บาท
เช็คอินออนไลน์ยัง
ทุกคนเขาบอกว่า
จะขึ้นไหมนี่จะมาตกเครื่องอยู่ตรงนี้
2ลังตกลังละ
ก็อาจจะโดนเจ้าภาพด่านิดหน่อย
69 บาท
169 บาท ตกลังละ169 บาท
อีก4นาทีไม่อยากให้พลาดอันนี้คือหอมจริงเมย์ก็กดไม่กดเองจริงๆ
4 นาทีสุดท้ายแล้วจริงๆทุกคน
เปล่ากดพี่น้อง
เมื่อวานเพิ่งแกะเมื่อวาน
ชอบ
แล้วมันใช้ดีมาก
แม่บ้านแกะหน้าบ้านมันหอม
เขาบอกว่าขอดูขนาดหน่อยค่ะ
แล้วคนรีวิว
800 ml ขนาดใหญ่ๆ
นี่
ใหญ่กว่าหน้าใหญ่กว่า
ในห้างเลย
ก็คือลังหนึ่งเนี่ย
หน้า
8,000 ลิตรอะ ลังหนึ่ง8,000 ลิตรนะ
แล้วหนักจริงนะ
หนึ่งลังที่ทุกคนได้ไปอ่ะ8,000ลิตร
คือตอนนี้
มันเลยหนัก
คนงานหมดแบบว่า ตอนนี้แม่กลวยคนงานไปครึ่ง
เท่าไหร่
หมื่น
อย่าสะกิดกันแรง 800 บ้าน
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เออาร์สกีแอร์สกี
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เออเขากลัวของ
อะไร 800
ห่วงของ
หมด
บ้าน
มาก
โอ้ยทุกคนเขาจะไม่ให้ขาย
ตอนนี้ที่ส่งบ้าน
เพราะมันไหลอีกแล้วไงเดี๋ยวมันก็ไหล
แล้ว
รูปเมื่อกี้อยู่เครื่องใครส่งให้หน่อยเด้อ
อีก
รูปใคร
รูปกับถ่ายกับน้องเมื่อกี้ไหมเครื่องใครวะ
เออ
อ๋อ
ได้ได้ได้
เออ
ฟองเยอะไหมคะ
อันนึงเขาไปข้างนอก
ฟองเยอะนะคะฟองเยอะกลิ่นหอมซักผ้าขาวแต่ถ้าอยากได้ขาวๆต้องแช่ทิ้งไว้นะคะ
เออ โอเค อืม
เขาบอกว่าสั่งสองลังได้338เอง
ฮะ
ใช่
ก็ตกลังละ
ทำไมถูกจัง
หนึ่งลัง10ห่อพี่เฟิร์น
160
เออ
ต้องเปลี่ยนชื่อตะกร้าแล้วหนูว่า10ถุง
เออ
ใช่
เพราะมันไม่เข้าใจหนูก็
ต้องใส่ด้านหน้าว่า10 ถุง
ไม่ขนาดไม่เข้าใจยังขนาดนี้นะ
หนึ่งลัง
ไม่เข้าใจเราจะไม่แตกกว่านี้เหรอ
หนึ่งลัง แต่ว่าถ้าลูกค้าประจำอ่ะเขารู้แหละแต่ลูกค้าใหม่เขาไม่รู้
10 ถุงพี่ต้องเขียน10 ถุง EM 10 ถุงแหมไม่ใช่
ทุกคนได้10ถุงในราคา
ยกลัง10 ถุงอะไรเงี้ยยกลัง
ใช่
199 ถ้า
10 ถุง
ใช่ใช่ใช่
ใครสั่ง 2ลังจะตกอยู่ที่ลังละ169 บาทนะคะ
ใช
ถุงใหญ่นะครับแบบนี้เลย
่
เหลือ2นาทีแล้ว
มาเฝ้าพี่น้อง
เราอยากรีบขายรีบหมดนะคะเหลือ2นาทีเราจะตกเครื่องแล้วนะคะเหลือ2
ปึ๊บ
จริง
นาที
ชีวิตเธอลุ้นดีว่ะ
นั่นล่ะ คุณจะสร้างเหรอ
ทุกคนกดใส่ตะกร้าแล้วกดยืนยันออเดอร์นะคะหลังจากนี้เราจะปรับขึ้นเป็น390 หลังจากนี้เราจะปรับขึ้นเป็น390เลยนะคะ
ใช่ คือหอมมากน้ำหอมเป็นกลิ่น
อุ้ย 300 บ้าน
ทำไมเยอะจัง อีก300 บ้าน
300บาทสุดท้า
300
300 บ้าน
ย
บ้าน
สุดท้ายในเวลา2 นาที
เป็นกลิ่นพรีเมียม
กับ2 นาท
300 บ้านสุดท้าย
ี
ซักผ้าสีได้ไหมคะ
ฉันว่าเวลาเหลือ
หรอ
แต่ว่าของหมด
ของหมดซะก่อน
ของหมดเหลือ300บ้านสุดท้าย
ไปเปลี่ยนชื่อตะกร้าเป็นยกลัง10ถุง
ซักผ้าสีได้ไหม
อืม
ไม่งั้นเขาจะไม่เข้าใจ
อืม
กดแล้ว2มีค่าส่งค่ะ
อืม
มีค่าส่งก็คุ้ม เพราะว่าวันนี้
เอาบางคนมีเหรอบางคน
ใช่
บางคนมีบางคนไม่มีนะคะกดคูปองก่อนเลยสามารถกดคูปองจะได้ส่งฟรี2ลังได้แค่
ก็มี อืม ต่อ
สองลัง300กว่าบาท
300ก็ตก
อืม
ลด
160กว่า
ใช้
160 กว่า
บาท
ดี
บาท 169
กด 2ลังไปค่ะคุ้มส่งฟรีแล้วแถมยังได้ 169
แต่ละคนกดสองลัง ซักผ้าสีได้ค่ะ
ดับกลิ่นอับได้นะคะตัวนี้กลิ่นหอมติดทนมากมี
ใช่
ใหญ่มาก
ความแบบ น้ำหอมดีเนาะ
ซักผ้าสีได้ซักผ้าขาวได้นะคะกด2ลังถูกไปอีกใช่ตอนนี้อยากให้ทุกคนกด2ลังแต่ไม่รู้ว่าของจะพอไหม
อืม
ถ้ากด2ลังแล้วของไม่พอก็คือเท่ากับทุกคนกดไม่ได้นะคะ
ใช่
ทุกคนเร็วๆ1
ลองกด
นาที 40 วิ
1 นาที 40 วิครับมามา
1 นาที40วิแล้วนะคะ
ใครจะกดสองลังจริงๆวันนี้ไม่ต้องหนึ่งลังแต่น้อยไป
มา ไม่ต้องคิดเยอะแล้วมันเวลา
สองสามลังเท่านั้นเพราะว่ามันถูกแล้วมีให้กดไม่ใช่ว่าแบบเธอเห็นตะกร้าเธอจะซื้อกันได้วันนี้เขาให้กดแบบ
อืม อืม
unlimit อุ้ย 300
อืม
อืมลูกค้าบอกกลิ่นหอมมากค่ะเหมือนกลิ่นใน
จริงๆหอมเนาะ
199
โรงแรม
หอมเนาะเบ
แล้วมัน
บางคนได้แค่175
ก็ชอบ
บาท
แล้วเสื้อผ้ามันหอมเสื้อผ้ามันหอมทั้งวันเลยนะครับเสื้อผ้าเราจะหอมมากตัวนี้อยากให้ลองเพราะว่าน้ำหอมเขาเลือกมาดีจริงๆเลือกมาถูกกลิ่น
175 บาทส่งฟรี อังกฤษแพ้เลย
อืม
อืม
แต่ตอนนี้ฉันลุ้นให้เวลาหมด
อ๋อ
เออ
หนึ่ง
เออ
จริง
นาทีแล้วเหลือหนึ่ง
วันนี้
มา
นาที
ลุ้นให้เวลาหมดนะคะ
100บ้านสุดท้าย
กลิ่น English Pear ค่ะทุกคนหอมมากๆนะคะ100บ้านสุดท้ายกับเวลา1นาทีให้อีกแค่100บ้านสุดท้ายกับเวลา1 นาที
อันนี้ไม่ดูยอดอยู่จริงๆนะไม่จับโทรศัพท์อ่ะ
อืม
ใช่เมย์ก็บอกว่าลุ้นไอ้เราก็ลุ้นเวลาหมดนั่นก็ลุ้นให้ครบ
อืม
นะคะ
ไอ้ลูกค้ากดได้
100 บ้านสุดท้าย
48 วินาที
หอมมากเห็นไหมมีคนมาคอมเมนต์แล้วหอมมาก
นี่เขาเปลี่ยนชื่อตะกร้าให้แล้วหนึ่งลัง10ห่อ
เออมันต้องเปลี่ยนอย่างนั้นมันไม่
ขึ้นไหม ได้ไหม
เปลี่ยน
กดรหัส
เข้าใจ
แล้วเปลี่ยนแล้วขึ้นแล้ว
ไม่ทันกดไม่ทันเหรอ
เออเปลี่ยนเนี่ย
หมดแล้วมั้ง หมดหรือยังคะ
ถ้าใครกดไม่ได้แล้วคือหมดมีสต็อกตามจริงนะจ๊
ปักตะกร้าให้หน่อย
ยังไม่หมด
ะ
ยังได้อยู่
เหลืออีก3 วิ 10 วินะคะ
เหลืออีก10 วิ
ไป
10 วิ 20วิ
29
29วิ
29 วิ
สุดท้าย
ยังกดกันได้อยู่
อ่านนับให้หน่อยเหลือกี่ห่อมี10ถุงกี่ยกลังอ๋อหนึ่งลังเออ
หนึ่งลังแบบนี้มี10ห่อในราคา
นี่
ไม่ใช่ห่อละ199นะ
แค่ ลังละ199มี 10 ห่อ
ลังละ 199ยกลังเอาไปใช้ยาวๆเลยซักผ้าให้ลูกให้ผัวยกลังเลยดีกว่าขับออกไปซื้อแล้วก็ราคาก็ แบบไม่ได้เบลขนาดนี้อันนี้คือส่งถึงบ้านแล้วก็คุณภาพแบบหอมมากจริงๆแล้วเสื้อผ้าคุณจะหอมแบบติดทนนานทั้งวันแน่นอนอุ้ย
เออเอออ่ะกดยืนยันออเดอร์ไปพอดีเอากดให้กดจน ได้ไป
อ่ะยังไม่ครบเหรอคะ
ค้างไว้
คือตอนนี้ตะกร้ายังไม่หยุดเลย
ยังไม่ครบเหรอคะ
ครบแล้วไม่รู้ว่าของมันเหลือ100กว่าเท่าไหร่เอาให้มันเมื่อกี้ก็หมดแล้วนี่เธอก็หมดไป
ใช่
แม่ค้าโมนี่
แล้วนี่
เหลือเท่าไหร่
แม่ค้าโมนี่นอนแล้วครับ
เหลือ 200
เออเออ
หลับกลางวันแล้วนอน
ทุกคนสามารถกดใส่ตะกร้าไว้นะคะแล้วกดยืนยันเพราะว่าเฟิร์นกลัวน้องเมย์ไปทำงานต่อแล้วก็กลัวผู้ใหญ่บ้านตกเครื่อง
ครับผม
นะคะ
ตกแล้วมั้งตอนเนี้ย
เราก็ต้องไปต่อนะเจ๊
เจ๊ไปอีกเนี่ย
เราก็ต้องไปต่อใช่
ไปงานไหนเธอไปที่ไหนเนี่ย
คุณก็ ไม่ตอนนี้เปิดมาช่องไหนเห็นแต่แม่เปิดทุกช่อง โผล่ทุกช่องเมื่อวานนี้
โอ้โห
ก็เห็น
สองที่
เธอขยันกันมากเลยเนาะ
หลายที่หลายที่
แม่ไปโผล่ทุกช่องแม่คลองสื่อ
ขนาดบอกว่าป่วยเจ็บอก
ไปตรวจยัง
เจ็บอกพูดไม่ได้
ใครทำอะไรแม่
โดนหักอก ทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะลงแล้วนะคะดังนั้น
โอเค
ทุกคนรีบจิ้มที่ตะกร้าแล้วกดยืนยันออเดอร์นะคะได้ไป1ลังในราคาแค่199 บาทแล้วก็ส่งฟรีนะคะเป็นน้ำยาซักผ้าแอนน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะแล้วก็เดี๋ยวไม่มีแล้วตอนนี้ไม่มีแล้วก็คือได้แค่ไลฟ์น้องเมย์ไลฟ์เดียวแล้วก็ไม่มีไม่ขายแล้วเลิกขายไปแพ็คของก่อน
ครับ อืม
อืมอืม
นะเพราะว่าเดี๋ยวส่งไม่ทันนะคะดังนั้นเหลืออีกแค่
ร้อยนิด
100นิดๆนะคะเหลืออีกแค่100 นิดๆแล้วก็หมดเลย
ก็ถ้าใครกดไม่ได้แล้วคือหมดเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้ากดได้อยู่ก็คือรับโปรได้ถ้ากดไม่ขึ้นแล้วคือหมดสต็อกจบ
อืม
เลิกขาย
เออ
เราเลิกเลยไหม
วุ้นเนี่ยเกินมาแล้วเนี่ยไหมเมื่อกี้มันหนูนับที่9,000เนี่ย
โอ้
เกินมาไหลเรื่อยๆเลย
โหทุกคนเราเกือบทำแคมเปญได้10,000 บ้าน
คนเพิ่งยืนยันกันแบบเหมือนกับเขายืนยันแล้วมันดีเลย
เออเออใช่
หรอเรา
อืม
ใช่
ขายไปเท่าไหร่แล้วแหม
9,000
เฮ้ยเราขายไปจะ 2 ล้านบาทแล้วนะทุกคนเข้ามาปุ๊บกดสั่งปั๊บอยากได้ยาดมไป
จะอร่อยไหมครับ เออ
อร่อยไหม
ซื้อที่ผู้ใหญ่บ้าน
อยากได้ยายผมไปซื้อที่ผู้ใหญ่บ้าน
ไปซื้อที่ผู้ใหญ่บ้านนะคะดังนั้นวันนี้เอาอันนี้ไปดมก่อนค่ะ เอาอันนี้ไปดมก่อนนะคะตอนนี้ เราจะลงแล้วนะคะทุกคนดังนั้นทุกคน
เดี๋ยวกลัวคนนี้ตกเครื่อง
จิ้มที่ตะกร้าได้เลยกว่าคนนี้ตกเครื่องนะคะ
เออเธอฉันว่ามีโอกาสตกสูง
ตกแล้ว
ไม่ตกหรอกไป
มากเลย
รถติด
รีบไปละ
รถติด
รถติดเหรอ
น่าจะเริ่มติดแหละโรงเรียนเลิกใกล้โรงเรียนเลิก
วันนี้รถติด
ไม่ตกไม่ตกเนาะเพราะว่า
20 นาที
เหลือเท่าไหร่ละ
วะ
อ๋อโอเค
ไปแล้วทางนั้นน่ากลัว
เหลือ50บ้าน ทุกคนเหลือ50บ้านสุดท้ายบิ๊กไปเอาเลย
ขอบคุณนะค
ค่
เจอ
ะ
จับบิ๊กทำไอ้นั่นก่อนเร็ว
ะ
ทำ
หนึ่งคลิป
จับบิ๊ก
จับบิ๊ก
จับบิ๊กเลย
อย่าเพิ่งจับผมนะ
อ่ะทุกคนเหลือ50บ้านสุดท้ายนะคะ50บ้านสุดท้ายเต้ย
อ่ะใครเรียนให้เสร็จเรียนให้เสร็จ
อัปเดตตลอดเลย
โอ้ยโทษ
20 บ้านสุดท้ายค่ะ
20 บ้านสุดท้าย
โอ้ หมดกาแฟฉันก็หมด เดินทางปลอดภัยนะคะโอ้โห